ลืมบทบ่อยจำบทไม่ค่อยได้พูดผิดผิดถูกถูกครูแพรวามีเทคนิคให้ค่ะแอปพลิเคชันที่ครูจะแนะนำก็คือแอปพลิเคชัน capcut ค่ะช่วยในการที่เราจะจำบทได้ง่ายขึ้นนะคะให้ทุกคนนะคะเข้ามาที่แอปพลิเคชัน capcut นะคะพอเข้ามาแล้วนะคะเราจะเห็นคำว่ากล้องนะคะให้ทุกคนเลือกคำว่ากล้องค่ะพอเห็นคำว่ากล้องเสร็จแล้วนะคะจะมีคำว่าเครื่องบอกบทนะคะให้ทุกคนเลือกค่ะตัวด้านบนนะคะขวามือเครื่องมือที่สองนะคะแล้วก็ทุกคนสามารถที่จะเอาบทนะคะวางใส่ในนี้ได้เลย อ่ะเสร็จแล้วนะคะเราสามารถที่จะปรับเวลา เพราะเราจะพูดนานหรือพูดสั้นเราสามารถปรับได้และตัดต่อได้นะคะเสร็จแล้วนะคะให้เลือกค่ะอัดวิดีโอเลยนะคะเจ็ดวิชาที่เปลี่ยนความชีวิตคุณได้หนึ่งคำพูดเราก็สามารถที่จะพูดตามบทนี้ได้เลยนะคะสามารถปรับความเร็วความช้าได้เท่านี้นะคะเราก็สามารถที่จะพูดตามบทหรือพูดตามสคริปต์ได้แล้วค่ะง่ายนะคะทุกคนอย่าลืมเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะใครใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถคอมเมนต์บอกครูแพรวาได้เลยนะคะ